หลักคิดพลิกชีวิตเทรดเดอร์สู่ความสำเร็จแบบทะยานสำหรับคลิปนี้ก็แพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะจะมาพูดถึงความสำเร็จแบบก้าวกระโดดหรือว่าแบบทะยานของเทรดเดอร์ค่ะเทรดเดอร์สำหรับเทรดเดอร์นะคะหลายๆคนสามารถเรียนกราฟเรียนเทคนิคเข้าใจแล้ว สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราสำเร็จได้ไวนั่นก็คือในเรื่องของวิธีคิดค่ะเทรดเดอร์วิธีคิดนี้จะทำให้เทรดเดอร์นะคะหาหนทางที่จะทำให้ตัวเองสำเร็จแบบก้าวกระโดดค่ะอย่างที่โค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะแนะนำก็คือในเรื่องของการเทรดจำเป็นมากเราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจและความเชี่ยวชาญ และสำคัญมากกว่านั้นค่ะ เราจะต้องมีการตัดสินใจที่ดีด้วยค่ะเทรดเดอร์นั้นไม่ว่าคุณเรียนเทรดมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าคุณมีวิธีคิดที่ไม่ได้สอดคล้องกับความสำเร็จแบบก้าวกระโดด ก็จะทำให้คุณยังไม่ถึงเป้าหมายค่ะ หลักคิดที่ว่าสำหรับคนที่สำเร็จนะคะ หลักคิดในการเทรดคือเขาจะมองว่าการเทรดเป็นการทำให้เงินตัวเองนั้นเพิ่มพูนในทุกๆวัน และเป็นการสะสมหรือว่าเป็นการทำให้เงินนั้นเท่าทวี และเมื่อเงินเท่าทวีจากเงินน้อยๆเมื่อเราสามารถชนะกราฟเทรดทุกรอบชนะทุกรอบได้จะทำให้พอร์ตของเราค่ะโตขึ้นโตขึ้นและโตขึ้น อย่างบางท่านอาจจะเป็นพอร์ต100เหรียญเทรดได้วันละ 10-20 เหรียญก็ก้าวกระโดดไปสัปดาห์นี้อาจจะได้บวกมาเป็น 250 เหรียญและหลังจากนั้นสัปดาห์ที่ 2 ก็อาจจะบวกมาเป็น 500 เหรียญหรือ 600 เหรียญสัปดาห์ที่ 3 ก็อาจจะกระโดดไปเป็น1,000 เหรียญซึ่งตรงนี้ค่ะจะทำให้เทรดเดอร์กันก้าวกระโดดได้ แต่แรกๆเทรดเดอร์ส่วนใหญ่จะบอกว่าตัวเองมีพอร์ตน้อย ต้อง overtrade ต้องเล่นหลอตใหญ่ไม่ MM หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องบอกว่ากราฟค่ะเทรดเดอร์นะคะบางทีมันไม่ 100%ที่มันจะแตะราคานี้แล้วมันจะขึ้นหรือแตะราคานี้แล้วมันจะลง เพราะธรรมชาติของกราฟทองบอกได้เลยว่าน้องจะชอบทำไส้หรือว่าแม้กระทั่งแนวรับเขาก็อาจจะโยกไปทำไส้ 1,500 จุดแล้วสุดท้ายก็ดันราคาขึ้นมา แต่ประเด็นคนพอร์ตเล็กแล้วไปออกหลอตใหญ่แบบเนี้ยพอร์ตคุณอาจจะปลิวไปก่อนแล้วสุดท้ายก็กลับขึ้นมาแล้วคุณก็จะเสียดายว่า มาจริงๆด้วยแต่ว่าพอร์ตไม่ไหว ซึ่งวิธีการหรือว่าหลักคิดเนี้ยตรงเนี้ยต้องบอกว่าโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex นั้นผ่านมาก่อนแล้วค่ะทุกคนจนทำให้โค้ชแพมนะคะมานั่งพิจารณาว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เรามีวิธีในการชนะกราฟได้อย่างต่อเนื่อง ก็คือต้องใช้หลักการในเรื่องของ 1 จุดเข้าต้องแม่น 2 ต้องมีการบริหารทุนแล้วก็เผื่อแก้ไข และทำให้เราสามารถกลับมาชนะกราฟ หรือว่าเหลือพอร์ตในการเทรดครั้งต่อไปและรอบต่อไป เพราะบางครั้งค่ะเทคนิคของเรามันดีมากแต่บางทีก็อย่างที่บอกว่ามันทำไส้และสุดท้ายก็ดันกลับและบางครั้งค่ะ การรักษาทุนหรือว่าการทำให้เรามีทุนในการทำเงินเนี่ยแหละมันจะทำให้เราสามารถทำเงินได้อย่างต่อเนื่องและที่สำคัญ ใจเราไม่เหนื่อย ใจเราไม่ทุกข์ใจเราไม่ท้อใจเราไม่ถอยหรือว่าใจเรามันไม่ตกค่ะ เมื่อใจเรามันไม่ตกมันจะทำให้เรามีความมั่นใจในเรื่องของการเทรดและเวลาเข้าปุ๊บฟ้าปั๊บเข้าปุ๊บฟ้าปั๊บมีวินัยการเทรดด้วยย้ำข้อหนึ่งจะต้องมีวินัยด้วยนะนอกจากคุณมีระบบการเทรดที่ดีคุณจะต้องมีวินัยและพฤติกรรมการเทรดที่ดี และให้คุณรู้ถ้าใครเรียนกับโค้ชแพมโค้ชแพมกล้าบอกคุณทุกคนเลยว่าให้คุณรู้ตั้งแต่วันที่คุณมี100 ดอลนี่แหละ ว่าคุณจะสามารถปั้นพอร์ตหรือว่าก้าวกระโดดไปในวันข้างหน้าได้ ส่วนเท่าไหร่อยู่ที่ความรู้และประสบการณ์เรื่องการตัดสินใจในเรื่อง 1 วางหลอต 2 ถือรอกำไร กรณีกราฟมาจุดที่ 1 แล้วดีดขึ้นอย่างรุนแรงเนี่ยเราก็อาจจะต้องถือรอกำไร แต่ว่าทุกๆประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันมันจะทำให้เทรดเดอร์มีการสะสมองค์ความรู้และความเชี่ยวชาญ บางคนแบบโอ้โหกระโดดเข้าวงการเทรดวันนี้กะจะรวยวันนี้เลยจริงๆแล้วหลักคิดนั้นผิดค่ะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะทำให้แบบเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วจะรวย1วันโอเคมันอาจจะเป็นการฟลุกในวันนั้น แต่วันต่อๆไปล่ะมันจะได้ต่อแบบนี้หรือไม่ อันนี้มันจะต้องนะคะมีวิธีการที่จะทำให้เราได้ต่อเนื่องนั่นก็คือหาความรู้ มีวิชา มีเทคนิคที่ดี มีการกล้าตัดสินใจที่ดี จะได้ให้คุณยั่งยืนและก็สำเร็จแบบก้าวกระโดดนะคะเทรดเดอร์ ดังนั้นการที่จะเป็นเทรดเดอร์แบบก้าวกระโดดหนึ่งนะคะในวิธีคิดของเราก็คือเราต้องรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเทคนิคเนี้ยยังไงก็เงินยังไงก็กำไร แล้วเราก็ต้องรอวิธีการของเราเท่านั้น เราจะไม่นอกเกม หรือบางทีนะคะบางคนอาจจะแบบติดนิสัยในเรื่องของการ follow กราฟบอกได้เลยว่าโค้ชแพมแนะนำไม่แนะนำการ follow กราฟมันมีความเสี่ยงมาก เพราะบางทีเวลาเราติดนิสัย follow แล้วก็จะคอย follow บางที follow ลืมจนว่าตรงนี้แนวรับแล้วมันก็ดีดใส่ หรือว่าตรงนี้แนวต้านมันก็ boost ใส่อย่างนั้นนะคะในเรื่องหลักการ follow ก็ไม่ควรอีก ดังนั้นสำคัญการเป็นเทรดเดอร์คือให้มีวินัยการเทรด มีระบบเทรดที่ดี มีวินัยการเทรดที่ดี และมีการบริหารทุนที่ดี แบบนี้จะทำให้เทรดเดอร์ก้าวกระโดดสำคัญมากกว่านั้นคือได้แล้วเก็บได้แล้วพักนะคะ ไม่ใช่แบบว่าได้แล้วเข้าอีกได้แล้วเข้าอีกระวังเวลากราฟ sideway เนี่ยโดนนะไม่ได้นะคะดังนั้นเทรดเดอร์จะต้องมีวิธีคิดที่แบบใช่รู้อยู่แล้วว่ายังไงตัวเองก็ได้ ถึงแม้ว่าวันนี้เพิ่งเข้าตลาดแต่โหเห็นวิธีการทำเงินในตลาดนี้มันว้าวมาก นอกจากความรู้ที่ต้องติดตัว 2 ทักษะที่เราต้องฝึกฝน และทำให้ตัวเราประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่โค้ชแพมเชื่อว่าคุณทุกคนทำได้ ขอให้ทุกคนตั้งใจ มีวินัย มีวิชา แล้วก็มีความสุขในการเดินทางในอาชีพนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ